สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะฮะวิดีโอนี้เนี่ยจะเป็นวิดีโอแนะนำคอร์สเรียน Sass Like a Pro นะครับคอร์สเรียนนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนนะครับมาเรียนรู้พื้นฐานการเขียน Sass นะครับหรือว่า CSS Preprocessor นั่นเองนะครับซึ่ง Sass เนี่ยมีความสำคัญนะครับในเรื่องของการทำงาน Front End อย่างมากนะครับเพราะว่าเราเนี่ยสามารถที่จะเขียน CSS เนี่ยได้ Advanced ขึ้นนะครับสามารถสร้างตัวแปรสามารถสร้างเงื่อนไข if else ได้นะครับสามารถที่จะ import ไฟล์แยกได้นะครับผมซึ่งการเขียน Sass เนี่ยนะครับก็จะทำให้การพัฒนาเว็บไซต์ของเราเนี่ยรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับและเราก็สามารถนำความรู้ที่ได้เนี่ยนะครับสามารถไปต่อยอดใช้งานกับเฟรมเวิร์กต่างๆได้อย่างเช่น React Vue อะไรพวกนี้นะครับผมซึ่งในคอร์สนี้นะครับผมจะพาทุกคนเนี่ยมาเรียนรู้พื้นฐานนะครับการ set up โปรเจกต์ที่จะต้องเขียนด้วย Sass นะครับแล้วก็รวมไปถึงการพาทำโปรเจกต์ด้วยกัน 3 ตัวนะฮะซึ่งเดี๋ยวมาดูตัวอย่างโปรเจกต์ในคอร์สเรียนนี้กันเลยครับผม โปรเจกต์แรกนะครับก็จะเป็นโปรเจกต์ที่มีชื่อว่า DZ นะครับโปรเจกต์นี้ก็จะคล้ายๆกับเว็บเอเจนซี่หรือว่าเว็บบริษัทนะครับก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับดูโมเดิร์นนะครับมีส่วน about ส่วน service ต่างๆนะครับแบ่งเป็นส่วนๆแบบนี้แล้วก็จะมีเรื่องของ responsive นะครับซึ่งในคอร์สนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนนะครับมาเขียน responsive ด้วยกันนะครับ2หน้านะครับก็คือจะมีขนาด 480 พิกเซลแล้วก็มีขนาด 768 พิกเซลนะครับผม โปรเจกต์ตัวที่2นะครับจะเป็นโปรเจกต์ชื่อว่า Doggo House นะครับโปรเจกต์นี้เนี่ยผมก็จะพาทุกคนนะครับมาสร้างเว็บไซต์ที่เป็นคล้ายๆกับว่าเว็บหาบ้านให้น้องหมานั่นเองนะครับซึ่งโปรเจกต์นี้เนี่ยเราก็จะมีการใช้งาน JavaScript เข้ามาทำในส่วนของCarousel หรือว่าสไลด์ด้วยนะครับผมแล้วก็จะพาทุกคนเนี่ยมาเขียน responsive ด้วยกัน 2 หน้าเหมือนกันนะครับ โปรเจกต์ที่3นะครับก็จะมีชื่อว่า Furni นะครับก็คือจะเป็นเว็บไซต์ขายสินค้าหรือว่าขายเฟอร์นิเจอร์นั่นเองนะครับซึ่งหน้าตาก็จะดูโมเดิร์นโมเดิร์นแบบนี้นะครับซึ่งในโปรเจกต์นี้เนี่ยผมจะพาทุกคนนะครับมาใช้งาน Grid นะครับในการทำ Layout ที่มันมีความซับซ้อนนั่นเองนะครับก็มาดูในส่วนนี้ฮะเราจะเห็นได้ว่าเว็บไซต์เนี่ยจะมีการวาง Layout ที่แบบว่าซับซ้อนนะครับซึ่งตรงนี้แหละเราจะใช้ความสามารถของ Grid มาช่วยให้เราเนี่ยทำ Layout ตรงนี้นั่นเองนะครับผม หลังจากเรียนจบคอร์สนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนเนี่ยมา deploy Website ขึ้นโฮสต์จริงนะฮะโดยการใช้ Netlify นะครับซึ่งข้อดีของ Netlify เนี่ยก็คือเราไม่จำเป็นต้องจดโดเมนแล้วก็เช่าโฮสต์นะฮะเราสามารถที่จะอัปโหลดไฟล์ Website ที่มี HTML CSS JavaScript เนี่ยขึ้นไปได้เลยนะครับแล้วเราก็สามารถที่จะเอา Website เนี่ยไปให้คนอื่นดูเนี่ยได้เลยนะครับผม สำหรับใครนะครับที่สนใจจะลงทะเบียนเรียนคอร์สนี้นะฮะก็สามารถทักเข้ามาได้ที่ inbox ทางแฟนเพจได้เลยนะครับผมแล้วเจอกันในคอร์สครับขอให้ทุกคนมีความสุขในการเรียนรู้ครับผมสวัสดีครับ